สวัสดีค่ะ สองเพจแม่ลูกทำกินค่ะพี่น้อง มาตัดข้าวค่ะพี่น้อง มื้อนี้ มาตัดข้าวนาค่ะ นาค่ะ มีประมาณ 15 ไร่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวไปประมาณ 11 ไร่ หลานเขยเป็นคนตัดให้ค่ะพี่น้อง หลานเขยตัดให้มื้อนี้ พ่อบ้านตัดมื้อเช้านี่ เมือแล้ว บ้านนี้ อันนี้ของเฮานี่มันต้องได้ตัดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นนาหยอด ของเฮานี่มันเป็นนาหยอด ถ้าเป็นนาหว่านหมู่เขาเจ้าก็ตัดคือกันค่ะพี่น้อง นาหยอดก็ต้องตัด นาหว่านก็ต้องตัด เพราะว่าตัดให้มันโป่งใหม่ มันโป่งใหม่มันจั่งอันฮวงดี เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ ผู้เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา นาเฮานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ขี้งัวขี้ควายค่ะ ตั้งแต่พุ้นละ ตั้งแต่มันแล้งอยู่พุ้น ขี้งัวขี้ควายมาโฮย ปุ๋ยเคมีนี่สิบ่ได้ใส่นาเฮานี่ ยาฉีด ยาสารเคมี ยาฉีดเฮาก็บ่ฉีดค่ะ เฮาสิใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวค่ะพี่น้อง ไฮ่นี่บ่มีน้ำ ไฮ่นี่บ่มีน้ำ บาดนี้ตัดแล้วเฮาก็สิเปิดน้ำใส่ค่ะพี่น้อง หม่องใดหญ้าหนาหลายก็สิได้กวาดออกพี่น้อง เพราะว่ามันสิปกข้าว ต้นข้าว ข้าวมันสิป่งขึ้นบ่ได้ เฮาต้องได้เอาออก หม่องใดหญ้าหนาๆ การตัดนี่คือมีประโยชน์คือว่าให้หญ้าตาย หญ้ามันคุ้มข้าวเฮาต้องให้หญ้า หญ้ามันก็สิตาย เพราะว่าถ้าเฮาบ่ตัด หญ้ามันก็คุ้มข้าวเฮาไปจนฮอดยามเกี่ยว ถ้าเฮาตัดมันก็สิตายในตอนนี้ เวลาข้าวเฮาป่งขึ้นมา หญ้ามันบ่ป่งขึ้นมาพี่น้อง มันสิตายไปเลย หญ้าซุมนี่มันสิตายไปเลย หญ้าพื้นนาค่ะ มันสิตายไป บาดนี้ เฮาก็เฮ็ดนา เฮ็ดนาซะ 11 ไร่ เฮ็ดสวนผสมซะ นำข้างนะพี่น้อง เฮาปั้นคันแทอ้อมข้างนา เฮาก็ปลูกกกไม้กกไร่ ปลูกบักพร้าวน้ำหอมแหน่ บักฮุ่งแหน่ บักพริกแหน่ <coughs> ปลูกหญ้าแหน่ค่ะพี่น้อง ตะไคร้แหน่ ปลูกทุกแนวล่ะค่ะพี่น้อง เฮาเอาไว้ปลูก วันไปเอาไว้ถ้าปลูกนั่นปลูกนี่กิน ทางข้างเฮาปั้นคันแทใหญ่แหน่ เฮาอ้อมไว้บ่ให้น้ำทางนอกไหลเข้ามา เฮาสิเอาตั้งแต่น้ำคลองนี่แหละค่ะพี่น้อง เปิดใส่รถ ไฮ่นี่ก็ต้องตัดหญ้าเข้าแล้วก็สิได้เปิดน้ำคลองใส่ค่ะพี่น้อง ไฮ่นี่มันมีน้ำแล้วก็บ่เปิดใส่ คลิปนี้เฮากะพอส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ